พุทธศักราช 2522 องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญเซเรสแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เซเรสเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติสตรีผู้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ ดังเช่นแม่ชีเทเรซา นางอินทิราคานธี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงอุทิศพระองค์พัฒนาสตรีและช่วยเหลือประชาชนในชนบทมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน สมดังคำประกาศพระเกียรติคุณขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแห่งประเทศไทย มีพระราชหฤทัยอันเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม พระราชทานพระมหากรุณาอนุเคราะห์เกื้อกูลพสกนิกรชาวไทยทั้งมวลอยู่เสมอมิได้ขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ขัดสนจนยากในท้องถิ่นชนบท พระราชทานความร่วมมือแก่องค์การสังคมสงเคราะห์และองค์การกุศลต่างๆ อันมุ่งที่จะหาทางบรรเทาความทุกข์ร้อนของประชาชนที่ยากจนทั้งหลาย
แต่ที่มีความเป็นพิเศษอย่างยิ่งสำหรับผมเองเนี่ยก็คือถ้อยคำหรือคติธรรมที่จารึกอยู่บนเหรียญนี้ to give without discrimination ความหมายก็คือว่า ให้โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงปฏิบัติ ตามคติธรรมนี้มาโดยตลอด